โยได้ว่าทราบดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวสายทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Polygon Arena นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนว เอฟ พี เอส นะท่านผู้ชมนะสไตล์ Polygon นะครับโคตรึงโคตรึงต้องบอกเลยว่ามันเป็นแนวแบบว่า Call of Duty Polygon เลยก็ว่าได้นะท่านผู้ชมนะโคตรโหดโคตรตรึงนะครับเอาจริงๆแล้วมันก็เหมือนไอไออะไรนะ ไอเจ้าตัวเกม Valorant มากกว่านะท่านผู้ชมนะ เย้โคตรโหดโคตรตรึง นี่นี่นี่เล็งหัวตึงๆเล็งหัวตึงๆโคตรโหดโคตรโหด นี่สามารถสลับปืนได้ด้วยนะคนดูนะเชดเชดเอาว่าเอาว่าคนดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราสลับปืนก่อนได้ไหม โคตรโหดโคตรตึงนี่นี่นี่ มาว่ามาว่า reload ครับ โคตรตึงโคตรตึงมันเหมือนในเกมนี่เลยว่ะคนดู Valorant เลยนะเนี่ยคนดู Valorant สไตล์ Polygon นี่ว่ะไม่ใช่ Call of Duty นะผมบอกเลย <laughs> นี่ระเบิดนะครับ อืมแล้วก็มีความคล้ายคลึงเหมือนเคาน์เตอร์อะไรพวกนี้ด้วยนะ โอเค continue bro ไป battle เลยฮะท่านผู้ชมนะ เอาว่าเอาว่า โคตรโหดโคตรตรึง รอมันโหลดนะท่านผู้ชมนะ มาแล้วว่ามาแล้วว่าคนดูโคตรตรึงอ่ะโคตรตรึง ไปเลยเด็กครับ เล็งโหดโหดเล็งโหดโหด เฮ้ย อ้าว เฮ้ยเหมือน Call of Duty อยู่นะคนดู เออเหมือน Call of Duty อยู่โอ้โหมันมันผสมหลายเกมเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่นี่ยิงแบบลากหัวตึงๆคนดู เอาดิเอาดิโอ้โหตรึงจัดเลยว่ะ Call of Duty สไตล์ Polygon นี่ว่ะแบบนี้คนดู ด่านนี้มัน Call of Duty นะนี่คนดูผมจะบอกให้ แล้วมีปืนให้เล่นหลายปืนด้วยนะคนดูประเด็นน่ะ เชดเอาว่ะเอาว่ะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงเพลงด้วยเหรอ ว้า ชนะแล้วเหรอ ง่ายเกินปรุยมุ้ยอะพี่ เชดเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยทำไมมันชนะง่ายจังวะคนดู ย้อนกลับมาครับ อ่า ตั้งชื่อนะฮะ โคตรโหดโคตรตรึง โอเค เฮ้ยเราตั้งปรับเสียงได้ไหมนี่คนดู ผมไม่มีอะไรเลยเกมนี้จริงๆเข้ามาปุ๊บได้ยิงกันนัวๆอย่างเดียวเลยนี่หว่าคนดูนี่มันเป็นเกมออฟไลน์แน่นอนเลยนะนี่ดูจากทรงนะ มาว่ะมาว่ะ เฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่คนดู เดี๋ยวแป๊บนึงผมดู setting ก่อน อ๋อเปิดได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate เลยนี่หว่าแต่ว่ามันล็อกไว้อยู่นะครับ อืมมันล็อกไว้อยู่นะครับแต่ผมปรับในส่วนของ audio ก่อนเอา music ลงมาก่อนนะ โอเค เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดย้อนกลับมาก่อน โคโนดโคตรึงนี่ยิงแบบ no scope ร้อยโดนก็โดนกระโหลกโหดที่สุดในหมดนี่มาดิมาดิ ว้า โคตรึงโคตรึง มาดิมาดิ เฮ้ยผมจะกดขึ้น scope มันนี่ เอ้า นานี้ อ๋อผม ผมปั๊บไอเสียงเกมมันลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ เนี่ย นี่นี่ โคตรโหดโคตรโหด ระเบิดสักหน่อยระเบิดสักหน่อย อันนี้พี่เล่นบนมือถือ Android นะคนดูนะเกมนี้เปิดให้เล่นในส่วนของบนมือถือ Android นะครับ หนึ่งหนึ่งโอเคนี่ขึ้น scope ได้แล้ว เนี่ยเกมมันหลอนนะผมกดไปตรง scope แม่ <laughs> มันสลับปืนไปอย่างนั้นล่ะเอางงเฮ้ยโอ้โห หน้านี่เหมือนทรัมป์เลยนะคนดูนะ เอาว่ะเอาว่ะ Battle again มันเกมออนไลน์นี่ว่าทำไมมันมีสุ่มเลขแบบนั้นมาคนดูงง งงเด็ก มาว่ะมาว่ะลุยเลยดิคนดู นี่นี่ลากหัวตึงๆเอาว่ะ อยู่ไหนกันหมดครับคนดูเฮ้ยแต่ภาพสวยอยู่นะใช้ได้ใช้ได้คนดูแนวสไตล์ Polygon นะครับ Polygon no ตึง no god นี่นี่เป็นไงล่ะโอ้โห Call of Duty Call of Duty ชัดๆคนดูแบบนี้นะ เอาดิเอาดิโอ้โหอย่ารีอย่ารี ยิงกันอยู่ข้างในโคตรนัวโคตรตรึงโคตรอันตรายอะพี่ นี่นี่ลากหัวลากหัวตึงๆอ่ะฮะเอาดิเอาดิ นี่เฮ้ย ว้า โคตรโหดโคตรโหดคนดู มา แล้วลองไปเล่นกระบองดูดิ อุ้ยแต่ภาพสวยภาพสวยจริงคนดูดูดิ ภาพสวยจัดๆเลยนะคนดูบอกเลย เอ้ย ยิงระยะไกลสักหน่อย เฮ้ยสนุกสนุกคนดูเกมนี้นี่นี่ลากหัวตึงๆเอาดิเออ Call of Duty สไตล์ Polygon นี่ว่ะ เฮ้เอาดิเอาดิแต่มันไม่มีปุ่มนั่งอะคนดูเกมเนี่ย <laughs> ไม่มีปุ่มนั่งนะฮะงงเลยไหมล่ะ ไหนกันหมดครับอยู่ไหนกันหมดครับนี่นี่นี่มุมนี้ยิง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 เอ้ยไปไหนล่ะ เอาดีเอาดีโคโนดโคตรึงโคตรอันตรายอ่ะพี่มาว่ามาทั่วมาทั่ว มาทั่วมาทั่วเอาดีเอาดี อยู่ไหนกันหมดครับพี่เฮ้ยอยู่มุมนู้นอือเออ โคโนดโคตรึงโคตรอันตรายอ่ะพี่ อยู่ไหนฝั่งนี้ใช่ไหมโอเค let's go สวย สวย มาว่ะมาว่ะ เฮ้ย ใครมันหลอยใครมันหลอยเฮ้ย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เพื่อนโอเคนี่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 อ้าวชนะแล้วเหรอโอ้อะไรวะกำลังโนตึงโนก๊อตเลยคนดู เฮ้ย แต่ชื่อมันยังมีติดบั๊กอยู่นะครับชื่อมันยังแบบมั่วๆตัวๆอยู่นะคนดูนะ เออชื่อมันยังแบบว่า <laughs> หลอนๆอยู่ มา โคตรโหดโคตรตึง ไป let's go ไปว่าคนดู ลุย อืมอันนี้พี่ต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นเอานะท่านผู้ชมนะ เออเป็นมือถือ gaming phone นะครับวิธีการต่อเมาส์คีย์บอร์ดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยเด้อคนดูเด้อ นี่สามารถจัดปุ่มจัดปุ่มอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะฮะโคตรแหลมโคตรตรึงโคตรเปรี้ยโคตรอันตรายเฮ้ย ยิงก่อนเลยไปไหนน้อง นี่ทำทำ เอาดิเอาดิเฮ้ยผมเปลี่ยนเป็น snipe ดีกว่าคนดูนะ นี่เลยครับโคตรโหดโคตรตรึง ไหนลิงก่อนลิงก่อน ทำเหรอน้องเฮ้ยด้านหลังมา ยิงก่อนยิงก่อน เฮ้ย นี่นี่ <laughs> เอาดีครับเอาดีครับน้องโคตรึงโคตรึงกระสุนละมดแล้วนี่หว่าระเบิดซะหน่อย อันนี้พวกเดียวกันเอากระบองเลยดิ โอ้เมื่อกี้เนี่ยเรากดใช้ยาอย่างวะเฮ้ยยังไม่กดใช้ยาเลย วับว้า กำลังจะเข้าไปบวกเลยนะ มาใหม่เลยน้องมาใหม่เลยน้องเย้บอยอุ้ย นี่ดิเป็นไงเนี่ย sniper warrior กระบองหน่อยไหม กระบองหน่อยไหมเออ มันมีตัว ยิงพวกนี้อยู่เยอะนะคนดูนะ ไปเลยดิไปเลยดิกระบองกระบองโนตรึงกระบองโนตรึงปัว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  อุ้ยตายยากว่ะกระบองเอาปืนกลดีกว่าคนดูกลับมาเป็นปืนกลดีกว่า นี่เลงยิงลูกนั่งเลงยิงลูกนั่งเลงยิง เอาดีเอาดี ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย สวย เฮ้ย ว้าดูดีแหละ มันยิงมาจากตรงนี้นะ ฝั่งขวานะครับคนดูนะ มาใหม่ดิ มาใหม่ดิ โคตรโหดโคตรโหดคนดูสนุกอยู่นะเกมนี้นะครับ อืม เอ พี เอส โนตึง เอาดีเอาดี หนีหนีลากหัวตึงๆลากหัวตึงๆเฮ้ย ระยะไกลสักหน่อยครับสวยสวยครับพี่สวยครับพี่ โอ้โหเก็บหมดเลยเก็บหมดเลยสวย โคตรโหดโคตรโหด เฮ้ ทำทำหืมใครมันเอาท่านประธานาธิบดีมาล้อเลียน ยิงเนี่ยครับเฮ้ยกระสุนหมดเหรอ อ๋อมันมีตัวบังนะคนดูเมื่อกี้นี้อืมอืม เอาดิเก็บสองคนดูโคตรโหดโคตรตรึง มีลูกซองเลยนะคนดูนะ เฮ้ยชนะก่อนปะโถเอ้ยกำลังจะตึงเปรี้ยเลย โคตรโหดโคตรโหด มา ต่อเลยครับ Battle Again ไปว่ะไปว่ะ โหตรึง รอมันโหลดนะคนดูนะ It's good โอ้ภาพใช้ได้เลยนะคนดูนะมันก็ไม่ได้แบบขี้ริ้วขี้เหร่นะผมบอกเลยภาพโอเคเลยนะ เกมเนี่ย อืมเฮ้ยทำไมตัวมันติดอย่างนั้นล่ะมันเอฟเฟกต์อะไรอ่ะ นอนี้ หัวไก่หัวไก่ หัวไก่แตก เออ นี่เดนี่เดนี่เดมาถวะมาถวะ โคตรึงยิงล่างหัวตุกคมๆครับคนดูนะ ฝั่งไหนฝั่งไหนมันอยู่ฝั่งไหนโอ้อยู่ด้านหลังกันแป๊บนึงผมลำยาก่อน ลำยาที่ดีคือลำยา อืม เฮ้ของแท้ของแท้ Call of Duty Polygon เหลี่ยมกว่านี้ไม่มีแล้ว Call of Duty สายเหลี่ยมนี่หว่าคนรู้จะพูดอย่างนี้ดีกว่า <laughs> หน้านี้ ลากหัวเป็นไงล่ะลากหัวโคตรโหดลากหัวตึงๆ โอ้ยโอ้โหโดนปืนอะไรวะสไน เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู ลง ลิงเลยเลยครับนี่เป็นไงล่ะโหดเปรี้ยโหดเปรี้ยสวยครับพี่ สวยครับพี่สวยครับพี่ นี่มัน เค เอฟ ซี ชัดๆลำยาก่อนคนดูเดี๋ยวมันจะโผล่มานั่นไงว่าละ ทัวเอาทัว ลิงโดนหัวไว้นะฮะคนดูนะโอ้ยกระสุนจะหมดแล้วว่ะ กระสุนเกมนี้มันให้มาไม่เยอะนะคนดู โดนยึดไปแล้วน่าจะเป็นฝั่งนู้นมันไปเกิดฝั่งนู้นกันแล้วเพื่อน เฮ้ยนี่มันลง buff มันลง buff เลือดเหรอวะ โอ้มันลง buff เลือดนะนี่สวยหัวแตกโคตรโหด หัวหัวรัวๆหัวรัวๆ เอาดิ เนี่ยพอเพื่อนเรามาบังปุ๊บมันยิงไม่ได้โอ้ดูลูกซองใครวะเนี่ย <laughs> อันนี้คนนะนี่ คนนะเนี่ยคนดูเมื่อกี้เนี่ย มาดิมาดิ นี่ดิหัวแตก สวยโคตรโหดโคตรตรึง ระยะไกลระยะไกลเฮ้ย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  สวย แหมไม่ต้องพูดถึงครับเรื่องการยิงพี่โคกเนี่ย easy and the best ปังปังหัวแตก ปังหัวแตก โคตรโหดโคตรโหด ว้า <laughs> เกินปุยนะ กำลังรัวเลยเมื่อกี้นี้ นี่ดิยิงหลัง หลังแตกหลังแตก เยอะเลยตรงนี้อืมอืมล่วงดิครับ หันหน่อยหันหน่อยหันหน่อย นี่เป็นไงล่ะหัวแตกแล้วหนึ่ง หัวแตกแล้วสองโคตรโหดโคตรตรึง ไปคนดู ลั่นไกลลั่นไกล ลั่นไกล <laughs> เว้ยหลบก่อนหลบก่อน อันนี้มันฝั่งเรานี่ว่า เฮ้ยเกือบไปแล้วนะเมื่อกี้นะน้องเฮ้ย ว้า ไอ้นี่บังอาจมาก มา เกิดใหม่ครับคนดู Let's good ไปลุย อืมอยู่กันเป็นอยู่กันเป็นแผงอยู่กันเป็นแผงเรียบร้อยครับคนดูนะโอเคนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Polygon Arena Online Shooter นะท่านผู้ชมนะไปโหลดกันมาเล่นได้นะครับเปิดให้โหลดในส่วนของ Android ไปที่เรียบร้อยนะลิงก์โหลดอยู่แล้วนะความยาวใต้คลิปเลยนะท่านผู้ชมนะสนุกมากนะครับเกมนี้นะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคกตัวเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันกับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึงเคอตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย